สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นมาพักแรมอยู่ติดวัดกับโรงเรียนน้ำกันเลยขอยสิพาไปเบิ่งบรรยากาศพี่น้องสิพยายามพ่อแหลมมื้ออื่นเพิ่นเล่นต่อจากประถมเนาะยายหาพาไปเบิ่งครับ นี่เป็นคาราวานรถเพิ่นโอ้หลากหลายพี่น้องเบิ่งป๊าดยูทูบเบอร์ชื่อดังตัวนี้แหม
เจ้าใส่เพชรเพชรแน่ยายไหม
เอ อยายไล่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 พี่น้องเบิ่ง
เจ้ากินเพชรเพชรแน่ มือแรกจัดหนักบ่เนี่ย
พี่น้องสาวน้อยเขาเจ้าได้ลาดหนา
บ่ มือแรกจัดบ่เนี่ย
เพิ่นได้ลาดหนา
เซิงเซิง
อืม
บ่ต้องเซิงได้โอเคบ่ ฮ่าฮ่าอ้าว
การฟันเปิดรีสอร์ท
หัวมึงคอยบอกแข็งอีหามึง
อ๋อเอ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 อโอ้
นี่
อืม
เสาเลย
พี่น้องมาเบิ่งพี่น้องสาวน้อยครับมื้อนี้มาเล่นน้ำพอแหลมอะไรพ่อ
ขี่ไป
ฮะ
ขี่ไปขี่เข้าไป
กินแน่แล้วสองกองสวัสดีครับกินแล้วเขายังแต่เขาแรงล่ะเขาสวยกินแล้ว
เออเขาแรงเดี๋ยวพากิน
ปวดโต
มีทั้งราดหน้าราดหลังนี่นี่
โอ้ยเฮ้ยราชนาหูดังเลยใส่
<laughs> อัดแม่นเขารถมันจะ
ไปจะไปยังจะไปน้ำไปยังมาเพื่อจะไปซีดเบ็ดเออเออเดี๋ยวจะไปจะไปเอาแช่นมาให้โอ้ครับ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 พี่น้องสาวหน่อยกำลังเห็นให้กินได้ยังกินเนาะแม่จ๋า
เฮ็ดราดนาเลี้ยงทีมงานค่ะ
โอ้ยมันจะเข้าหูได้ล่ะ
สัตว์เลยจักน้อยก็ได้
<laughs>
เพราะเราพลิกคนแล้ว
โอ้มาเหรียญน้ำปลาแหลมครับ
ครับโอ้ยขนาด
โอ้อันนี้ตีลูกสาวผู้ออกคลิปน้ำดูดูอ่ะ
นี่ล่ะ
ซื้อว่าอะไรก็
การเกิดเพื่อการ
โอ้จริยาปันปัน
โอ้น้องปันปันเออจ้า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 
เออปันปันจริยานางเอก
เดี๋ยวสิภาพพอแหลมไปซีดเบ็ดพี่น้องเดี๋ยวแช่นก่อนผมจะไปล่ำอยู่ฟังโขง
ติดตามมา
เออไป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 
การจักบาทก่อนเร็วๆเอิ้นพ่อการก่อนนี่พ่อการพ่อการครับ
พี่ ยู ยูทูบเบอร์ของแท้เออเอาเอาเอาเอิ้นเอิ้น
โอ้ยใจอ่อนเดี๋ยว
เจ้าม้วนเด้อ
เอาไปเอาเงินมาให้หลานก่อน
พ่อการ
เอาเอาเอิญเอิญพี่การก็ได้
เอิ้นพี่การก่อนลูกเอิ้นพี่การ
เออฟ้าจะอื่น
ป้าเสืออื่นหน่อยนึงก็
อันเพิ่นไปเพิ่นไปแกล้งเบ็ดมาคำอันนี้กับบรรยากาศพ่อเพิ่มพำเลย
เตียงเบ็ดเตียงปลายังพี่น้องกินสอดเงียบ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 ซิดซิดก็บ่ติดเนี่ยก็บ่หลอด
พี่ พี่น้องแฟนเพลง
มันเป็นปลาหน่อยน่ะ
พี่น้องแฟนเพลงแฟนคลับตั้งแต่ผู้ละแต่แต่เสียงอีสานเพิ่นว่าเพิ่นว่าเพิ่นอยากรู้จักว่าเป็นหยังพ่อแหลมกับแม่เย็นคือได้เป็นครูปรับกันตอนเริ่มที่แรกนั่นเริ่มมาแต่ไสเพิ่นว่าน่ะนะเพิ่นอยากรู้จักให้ให้พ่อเว้าสู่ฟังแหน่
บืนออกมา โอ้
ก่อนที่จะมาเป็นคู่หูดูโอกันเนี่ยในการเล่น
เย็นนี่มันเป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นเรื่องนางเอกเลย
ที่
เป็นเรื่องนางเคียมเป็นเรื่องนางกงเลย
เอาคืออะไรสั่น
เป็นเรื่องตัวโศกเป็นเรื่องตัวกง
อืมในตอนนั้น
มันมันมันวาทศิลป์มันดีเลย
โอ
มันก้ล้าเฮ็ดกล้าทำ นางเย็น
กล้ากล้าเล่น
แม่น
เราเล่นใส่กันเรื่องแรกพ่อเล่นเรื่องหยังพ่อชื่อได้บ่
โอ้ยตะกี้ก็เงากำ
เงากำก้อนห้อยปานดำติ
เงากำมันเป็นอีลอยเออ
ก้อนห้อยปานดำติ หรือลำห้อยปานดำก่อน
ก่อนว่าปันดำ
โอ
เงากำ เงากำแล้วก็มาหาห้อยปันดำ
้ แม่เย็นเป็นเป็นตัวโกงขึ้นมาเลยติในตอนนั้นหรือจังได
บ่เป็นนางเป็นนางเอกเด้เป็นนางเอกเด้เป็นอีลอย
เป็นนางเอกก่อน โอ
อีลอย้ท่าปากกว้างๆอ่ะนะเรา
โอ้
อีลุงเป็นโตเป็นตัวเป็นโตเป็นตัวเอ่อ อิหยังก็เขาเอิ้นไทย อิหยังก็
เปลี่ยนคาบลอกคาบ
เปลี่ยนคาบลอกคาบแหม
โอ้อันนี้เราเป็นนางเอก
เออ ลุงน่ะลุงลุงหยังก็
หยาดลุงไรพ่อน
อย่าลุงอุไรพร
อุ้ยอันนี้มันอัดรุ่นห้อยปันดำเลยเนี่ย
ฮะ
อัดรุ่นห้อยปันดำเนี่ยเงากำเนี่ย
เงากำ
อืม
โอ้มันสลับซับซ้อนพ่อก็จำบ่ได้มัน
เออมันโดนเนาะ
เออมันมันโดนมันโดน
แต่ว่าความสามารถแม่เย็นนี่ก็คือเราเป็นนางเอกก็ได้เป็นตัวโกงก็ได้
เออเป็นตัวเอกนางเอกก็ได้ตัวโกงก็ได้
โอ้ ตอนเราเขามาอยู่นี่พ่อก็เห็นอยู่เนาะ
เอามาเห็นเนี่ย
พ่อก็อยู่หันแล้ว
มันมาเป็นแดนเซอร์มาเป็นหางเคียง
โอ้
เป็นหางเคียงก็เลย ก็เลยมากับหมอเยอะ
โอ้
สนี
เออเออเออ
โอ้ยหูจักเบิดแล้วประวัติทุกสิ่งทุกอย่าง
ไปเนี่ย
หูจักเบิด
ไปเนี่ยคือจังเรียนเข้ากันแต่ปะเนี่ยครับพ่อแหลม
มันก็ตามบทมัน
ที่ตามบท
ตามบทมันเฮากับคนจังซี่มันก็คนจังซั่นนะ
เออเออคนตรงๆคือกัน ปกไปปกมาเลย
คนตรงๆเออ
โอ้
เออ
แต่พ่อมักสู่เลี้ยงกันว่าที่เหรียญน้ำแก่ แต่คิดแรกที่แรกพูดว่าพ่อแหลมนี่พ่ท่านยอมรับฝีมือจักรจันทร์นี่แม่นบ่
ก็ บ่บ่แม่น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 
แม่นติอืม
มันเป็นใบเมื่อใบเมาก็พออยู่เด้
เออเออคือว่าไม่ไม่เบื่อไม่เมาแบบใด
มันว่า เป็นน้ำพอแรมนี่ล่ะกีดกันกูว่าซั่น
เออพ่อพ่อก็ก็พ่อสิวางซั่นนี่
บ่ บ่บ่กีดกันจังได๋
เออ
แค้นเป่าขึ้น
เออ
แค้นเป่าขึ้นลายหนึ่ง
เออละ
มันเสียงมันไปลายหนึ่งบัดนี้
เออก็ล่ำไปแล้วนึงอันนี้คือความหมายของพ่อว่าล่ำบ่ถือแค้น
เออ ตอนนั้นคือ
แกกำลังฝึกหัด
คืออีเมียบอกแค่อีอีคนเก่าอีหยังก็
เออ
อีหยังก็อีอีเดือนอีเดือน
เยเยดวงเดียนดวงเดียน เออ
อีเดือนก็โตโตเก่งได้นั่นก็ได้
ตัวโกง
โตเก่งโอ้ย แบบแบบ โกงแบบคนบ่เครียดแหม
โอ้โกงบ่ได้โกงคุ้มบ่เฉียดโกง
โกงอีหลีได้อีเดือนนั่นนี่
โอ
มันมันก็สืบทอด้มาจากมันก็มันก็เบิ่งมันก็เบิ่งอีเดือนนี่แหละ
โอ้แม่เย็นเนี่ยต่อจากเออต่อจาก
เย็นนี่เออ
ดวงเดียน
บาดนี้มันเลยเป็นตัวแทนอีเดือนป่วย
อ๋อพ่อตาดวงเดียนป่วยหรือว่าลง
ป่วยแล้วก็ลงไปรักษาตัว
โอ้แล้วก็เป็นจักจั่นมาเลย
เออเออเป็นเป็นอหมอนี่เป็นนั่งอันนี้ขึ้น
นั่งเย็น
เออเป็นอีอีท่อง อีท่องสี
อีท่องสีท่องสีนี่ห้อยปูนแดง
เออท่องสีตัวกง
ตัวโกง
เออ
โอ
ปีท่องสี
้ อีท่องสีอีอีจันสี
แล้วอีท่องไข่นี่มันแม่ยนก
โอ
ตะกี้
้
กับบ้านเฒ่าเนาะ
เออเออเออ
ตอนนั้นก็สามสิบสามสิบกว่า
ท่องสีจันสี
โอ้ย
บัดจันสีพี่เด้มาได้คัก จันสีก็ย่ายแหลมไปดิ
จันสีก็เด็ก ก็ได้คักละจันสี
ได้คักได้คักห้อยปานดำพี่น้อง
อืมผู้ใดล่ะเป็นอัน อีท่องไข่
เออแม่ดำติ
ท่องไข่ ท่องไข่เถ่าก็ ยายดำ
อืม
ต่อมากะ
ความหมายว่านี่คือ เรียนมาได้ตกปอกตกปอกนะ
เออตกบอกตกบอก
อืมก็พอแหลมนี่ไปยังออกรู้เถอะบัดนี้สมัยกี้คือออกสากคักออกสากเนี่ยแต่ออกคักก็บ่ล่ำเลยพอแหลม
โอ้ย มันเนี่ย
ที่ มันนี่มองเรียนติ
มันบ่เมื่อยเด้มันบ่เฒ่าเนาะอายุ อายุสามสิบกว่าสี่สิบ
โอ
กำลังมั้น
ประมาณพศสี่สิบกว่านี่พ่อสิจักปีวะตอนนี้พ่อเจ็ดสิบ
หมอลำเสียงอีสานเริ่มเริ่มเริ่มก็ก็กระเตื้องขึ้นมาพศ
ห้าสิบกว่า
สองพันห้าร้อย ยี่สิบแปดยี่สิบเก้านี่ละ
สองแปดสองเก้าเลยเริ่ม
เออ
เริ่มซอแช่แล้ว
รับหมื่นกว่าสองหมื่น
ปาด
ผีบังตาเทวดาบังเงา
อืม
เนี่ยจ้อยผีนี่เป็น เป็นผี
ต้อยผี
แค่เป็น เป็นบุญสู้
โอ
โอเป็น้มากัน สีบู
สีบู
ประเด็นใส่เขาว่าบักสีบูมาบ่บักสีดาบูมาบ่แต่กินบ่มันมีโซเชียล้เนาะ
โอ ติ
เออบักแพ้
อืม
บ้านนั้นวิบุญ
พี่บุญย่องดา
วิบุญหมอแล้วนี่แหละหมอ
จากผู้เลี้ยงติ
สักผู้เวียงนี่
อืม
เออเป็น บักสีบูเป็น มันเป็นบักชื่อว่าไงล่ะ บักวิบุญนี่เป็น บักเอ้าลงสื่อกับอีอ๋อย
โอ้
อีอ๋อยบ้านนี่ละบ้านพญวัฒน์นี่ละ
โอ้บ้านปอใหญ่เปียปลูกนี่
เออเพิ่นน่ะละเอามา
โอ้ โอ้
กับสักผู้